สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะพบกับ Baantiwa อีกเช่นเคยค่ะ สัปดาห์นี้นะคะมีวันหยุดหลายวัน Baantiwa ได้มีโอกาสไปที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยค่ะ ไม่ได้ทำขนมนะคะวันนี้ก็เลยชวนเพื่อนๆไปทานขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนที่ภูทอกอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยกันค่ะเดี๋ยวเราไปชมทะเลหมอกนะคะลงมาแล้วกลับมาชิมขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนกันค่ะ ตอนนี้อากาศนะคะไม่ได้หนาวนะคะอากาศเย็นๆนะคะเวลาสักประมาณ 7:30 น.ค่ะมีแดดอ่อนๆนะคะแต่ว่าบนภูทอกยังมีหมอกเยอะอยู่นะคะชมบรรยากาศสวยๆนิดนึงค่ะ เดี๋ยวตอนกลับลงมานะคะก็จะเวลาประมาณ 9 นาฬิกานะคะเรามาชิมมะพร้าวอ่อนนะคะขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนค่ะเป็นขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนข้าวเหนียวดำนะคะจะมีความเหนียวนุ่มแบบนี้ค่ะ บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนที่นี่นะคะจะมีความเหนียวหนึบนุ่มแบบนี้นะคะ มีความหวานนิดนึงและก็มี รสสัมผัสของมะพร้าวอ่อนนะคะอร่อยมากค่ะ เราไปดูแม่ค้าจีขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนกันค่ะ วิธีทำก็ไม่ยากนะคะเดี๋ยววันหลัง Baantiwa จะชวนมาทำบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนกันนะคะ ที่นี่ขายกล่องละ20 บาทเท่านั้นเองค่ะวันนี้ Baantiwa จัดมา2กล่องนะคะเป็น2กล่องสุดท้ายค่ะเกือบไม่ได้ชิมแล้วนะคะ วันนี้คนค่อนข้างจะเยอะนะคะมีนักท่องเที่ยวเยอะมากเป็นพิเศษค่ะเนื่องจากว่าเป็นวันหยุดติดต่อกันหลายวันนะคะขนมก็จะมีความขายดีเป็นพิเศษค่ะ2กล่องนี้เป็น2กล่องสุดท้ายแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูแม่ค้าจีขนมกันค่ะจะได้ชิมกันแล้วค่ะ เดิมขนมบ้าบิ่นที่เราเคยทานกันตั้งแต่สมัยเด็กๆนะคะเขาจะใช้มะพร้าวทึนทึกหรือว่ามะพร้าวขูดนะคะเป็นส่วนผสมในการทำขนมนะคะสูตรนั้นจะเป็นสูตรโบราณจะมีความหอมมันของมะพร้าวทึนทึกค่ะแล้วก็มีกลิ่นของนมแมวด้วยนะคะก็จะเพิ่มความหอมด้วยการจี่เข้าไปค่ะจะมีความอร่อยมากๆเลยนะคะแล้วก็ในสมัยนี้ก็จะมีการดัดแปลงสูตรขนมบ้าบินนะคะโดยการใช้มะพร้าวอ่อนบ้างใช้ใบเตยบ้างใช้ดอกอัญชันบ้างนะคะหรือว่าวัตถุดิบอื่นๆนะคะที่ใส่เข้าไปนะคะรสชาติก็จะมีความอร่อยที่แตกต่างกันไปค่ะ เดี๋ยววันหลัง Baantiwa จะชวนเพื่อนๆมาทำขนมบ้าบินสูตรโบราณแล้วก็สูตรดัดแปลงนะคะโดยการใช้วัตถุดิบที่หาได้ง่ายๆค่ะแล้วก็วิธีการทำที่ทำได้ไม่ยากทำได้ง่ายๆที่บ้านกันเลยนะคะเพื่อนๆกดติดตามไว้รอชมสูตรขนมของ Baantiwa ได้เลยค่ะ ตอนนี้ได้มาแล้วนะคะ บ้าบินมะพร้าวอ่อนกล่องละ 20 บาทเท่านั้นเองค่ะ เห็นไหมคะ น่าทานมากเลยค่ะ ใครอยากจะชิมนะคะ ที่ภูทอก อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลยกันเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมคลิปพิเศษของ Baantiwa วันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ Baantiwa ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และพบกับวิธีการทำขนมสูตรใหม่ๆของ Baantiwa ในคลิปต่อๆไปค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ